สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นมาในมาดใหม่แปลกเป็นพิเศษอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้นั้นเปิดโทรทัศน์ไปเจอช่องไหนช่องไหนนั้นก็จะเจอแต่ผู้ประกาศข่าวแล้วก็พิธีกรข่าวพิธีกรมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนั้นต้องใส่แมสนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร ซึ่งตอนนี้ผมก็ใส่ให้โชว์ดูก่อนส่วนเมื่อวานคนที่ทำผิดเป็นคนแรกในการที่ละเมิดการใส่หน้ากากอนามัยจนโดนปรับไปนี้นั้นก็คือประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านผู้ชม และก็ทางข่าวสดก็บอกว่ากทมชี้ในรถก็ต้องใส่แมสกับครอบครัวก็ไม่เว้นพิธีกรต้องใส่อ่านข่าว ยกเว้นให้เด็กเล็กครับท่านเอาละเว้ยแสดงว่าผมถอดได้เพราะว่าตอนนี้นั้นผมไม่ได้อ่านข่าวแต่ว่าผมเล่าข่าวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยทางสบคสคบหรือว่าไอ้รัฐอะไรพวกนี้นะมันออกบอกมาว่าแม้แต่ในสตูดิโอนั้นก็เปรียบเสมือนสถานที่ซึ่งไม่ใช่เคหสถานนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแม้กระทั่งหนุ่มกรรชัยช่องอมรินทร์ช่องนู้นช่องนี้นั้นก็ใส่แมสมั่วไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านโดยกทมชี้แจงหลังประกาศให้ประชาชนต้องสวมหน้ากากออกนอกเคหสถานชี้แม้ในรถส่วนตัวก็ต้องสวมหน้ากากถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกันพิธีกรข่าวก็ต้องใส่อ่านข่าวยกเว้น ให้แค่เด็กเล็กนะครับท่านผู้ชมและสรุปว่ากูอ่านข่าวหรือว่ากูเล่าข่าววันนี้พิธีกรข่าวก็ต้องใส่อ่านข่าวอ๋อแต่เป็นว่าผมเล่าข่าวไว้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมและก็ห้องนี้นั้นมันเป็นบ้านของผมก็อันนี้คือในเคหสถานฉะนั้นพวก IO 300 หรือว่าอะไรดักฟังทั้งหลายแหล่นั้นมึงอย่าสงสัยกันให้มากหรือว่าถ้าเกิดสงสัยนั้นก็อย่าไปแจ้งเลยนะแนะให้มากดติดตามไว้ดีกว่าโดยแจ้งเข้ามาเมื่อวานนี้เลยครับท่าน 26 เมษายนโดยนายศิลปสวยศิลปวีอะไรสักอย่างปลัดกรุงเทพเปิดว่าตามที่ประชาชนและสื่อมวลชนมีข้อสงสัยสำหรับกรณีการบังคับใส่หน้ากากอนามัยนะครับท่านผู้ชมวงเล็บหน้ากากไม่ใช่ถอถุงน้ำหน้าแต่อย่างใดนั้นตามประกาศกทมเรื่องให้ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งเวลาออกนอกเคหสถานหรือสถานที่พำนักนั้นโดยเจตนาถือว่าเป็นการประกาศนี้ก็คือการปกป้องการติดต่อจากโรคจากบุคคลไปสู่บุคคลการอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในอาคารหรือที่ต่างๆจะต้องสวมหน้ากากสำหรับในที่สาธารณะต้องใส่ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือไม่เพราะบุคคลอื่นอาจจะมาใช้สถานที่นั้นต่อนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นั้นผมอยู่คนเดียวแล้วก็จะถอดได้หรือเปล่าวะเนี่ยต้องความเข้าใจอีกสักเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนสำหรับใครที่กำลังงงเรื่องการขับรถยนต์นะกูต้องใส่หรือเปล่านั้นโดยกรณีที่อยู่ในรถยนต์เมื่อมีบุคคลอื่นร่วมมาอยู่ในรถด้วยจึงต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าไม่เว้นแม้กระทั่งครอบครัวเดียวกันเพื่อประโยชน์ในการควบคุมโรคโดยก็ควบคุมแม่มึงเอ้ยมาตั้ง เป็นปีแล้วนะครับท่านที่ปล่อยพรกบ้าๆบอๆคอแตกอะไรของมันออกมานี้โดยงานของเจ้าหน้าที่กรณีนั่งคนเดียวจึงอนุโลมได้ว่าไม่ต้องใส่หน้ากากนะครับท่านโดยถ้าเกิดท่านขับรถคนเดียวนั้นท่านก็ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากแต่ถ้าเกิด2คนขึ้นไปนั้นเราต้องใส่หน้ากากเข้าหากันแล้วในช่วงณเวลานี้แล้วก็กรณีของผู้ประกาศข่าวแล้วก็จัดรายการในสตูดิโอเนื่องจากสตูดิโอถือว่าเป็นสถานที่นอกเคหสถานและสถานที่พำนับ สรุปบ้านกูเปล่าวะอ๋อนี่บ้านผมนะครับท่านผู้ชมสรุปคือถอดได้เพราะไม่ใช่สตูดิโอแต่อย่างใดโดยสตูดิโอถือว่าเป็นสถานที่นอกเขตสถานและสถานที่พำนับไม่ได้อยู่ในจุดนี้ตามประกาศดังกล่าวจึงเป็นอีกอย่างหนึ่งที่หากมีผู้ประกาศมากกว่า1คนมีลักษณะเป็นห้องปิดอ๋อห้องกูก็ปิดด้วยถือว่าเฮ้ยซึ่งจะมีผู้เข้ามาใช้งานอย่างต่อเนื่องการทำงานของผู้ประกาศขณะอ่านข่าวหรือจัดรายการจึงอยู่ในเกณฑ์ต้องสวมหน้ากากตามที่กำหนดในที่ประกาศนะครับท่านผู้ชมอีกทั้งผู้ประกาศข่าวเป็นบุคคลสาธารณะที่มีภาพปรากฏต่อสาธารณชนทั่วไป จึงควรเป็นภาพที่สวมใส่หน้ากากเพื่อเป็นแบบอย่างช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดที่มีความรุนแรงและต้องร่วมมือจากประชาชนในการดำเนินมาตรการอะไรของมันนี่ก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมว่ากันไปเลยโดยกูเป็นบุคคลสาธารณะหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่แน่ใจว่านี้ไม่ใช่ที่อื่นแต่อย่างใดแต่ว่านี้เป็นบ้านผมครับท่านกูจะถอดหน้ากากอ่านข่าวโดยกรณีเด็ก2ขวบนั้นก็มีข้อยกเว้นก็ต้องติดตามต่อไปไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรส่วนคนที่ประเดิมเป็นคนแรกเลยนั้นหลังจากเมื่อวานนี้มีการออกกฎมาตรการบ้าๆบอๆคอแตกนี้ทั้งที่เขาก็ใส่หน้ากากกันอยู่แล้วนั้นโดยคนประเดิมโดนปรับ 6,000 นะครับท่านผู้ชมที่ไม่ใช่ประชาชนแต่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้โดยเมื่อตอนก่อนเลือกตั้งนั้นก็บอกว่าไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐและตอนนี้มันจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจว่ามันรู้ตัวมันเองหรือยังแต่ที่แน่ๆมติชนออนไลน์แจ้งเข้ามาครับท่านโดยอันนี้เป็นอาจจะเป็นการสร้างภาพหรือเปล่าก็ต้องจับตามองโดยปรับถึงทำเนียบโดยตำรวจปรับไอ้โต ไอ้ไม่ใช่ประยุทธ์ไม่สวมหน้ากาก 6,000 ถึงทำเนียบกทมเข้มผู้ประกาศในสตูดิโอก็ต้องใส่แมสนะครับท่านผู้ชมก็เป็นหน้าข่าวออกมาแบบนี้ครับท่านโดยเมื่อวานนั้นเกิดปรากฏการณ์ทัวร์ลงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นใส่แล้วประยุทธ์ทำไมไม่ใส่ก็สรุปคือพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับท่านผู้ชมจะเรียกว่าศรีธนญชัยลอดช่องช่วยคิดให้หรือเปล่านั้นก็ไม่ทราบว่าจะไปลอดที่ช่องไหนเหมือนกันแต่ที่แน่ๆไม่ได้ช่องนัดวิวแต่อย่างใดแล้วก็อาจจะเป็นการสร้างภาพก็ได้นะครับท่านเพราะว่าได้มีการประสานเรียกอัศวินขวัญเมืองซึ่งเป็นผู้ว่ากทมที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งน้ำท่วมแม่มึงแล้วก็บอกน้ำรอระบายก็เก่งแต่ปากหรือเปล่าท่านทั้งหลายชั่วพูดออกมาแบบนี้ผมก็บอกว่าอย่าพูดแบบนี้นะหรือว่าจะพูดนะก็ช่าง ไปก่อนแต่ที่แน่ๆตำรวจจับประยุทธ์ปรับประยุทธ์ไม่สวมแมส 6,000 ถึงทำเนียบอัยการชี้ไม่ใช่แค่ใส่ป้องกันถูกจับกทมเข้มผู้ประกาศในสตูดิโอก็ต้องใส่แมสนะครับท่านผู้ชมตกลงมันยังไงกันแน่วันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นบ้านผมก็สรุปคือเป็นจำนวนเงิน 6,000 บาทที่ประยุทธ์ต้องจ่ายต่อมาผมพร้อมด้วยผู้บังคับบัญชานครบาลอะไรโอ้โห แม่มึงเอ้ยยาวไปเรียงความเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะมีรางวัลนำจับหรือเปล่าถ้าเกิดมีรางวัลนำจับนี้ไอ้ 6,000 บาทนี้ก็ต้องตกถึงมือชาวเน็ตผู้ เข้าไปทัวร์ลงด้วยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนยอดโควิดวันนี้นั้นติดเพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยยะสำคัญหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานครับท่านโดยโควิดวันนี้บวกขึ้น 2,179 สบคทำโควิดพุ่งไตเพิ่มบวก 2,179 รายคือจำนวนติดเชื้อเพิ่มในวันนี้สูงกว่าเมื่อวานซึ่งเป็นวันจันทร์ซึ่งอยู่ที่ 2,048 แล้วก็ตายเพิ่ม 15 สูงขึ้นกว่า 1 เท่าป่วยสะสม 59,687 ใช้เตียงพยาบาลแล้วกว่า 25,973 ใช้ ICU 169 คนขณะประยุทธ์เล็งเพิ่มอำนาจสบคนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยหรือเปล่านั่นก็อย่าไปพูดแบบนั้นครับท่านโดยสถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะคลังกระสังแล้วทั้งเรื่องวัคซีนที่อนุทินจะไปกราบส้นตีนส้นเบื้อใครนั้นผมก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่ทราบแน่ๆมีการแฉออกมาว่าไฟเซอร์เคยติดต่อไทย4รอบในการกรณีเรื่องวัคซีนนี้แต่ถูกเมินนะครับท่านผู้ชมผมก็อันนี้ก็ no comment ไปก่อนครับท่านส่วนที่แน่ๆหลังจากเมื่อวานนั้นมีการออกมา save อนุทินแล้วก็ทองแท้ไม่กลัวไฟนะครับท่านผู้ชมจะเป็นไปได้หรือเปล่านั้นที่ว่าทองแท้ไม่กลัวไฟนี้อาจจะแพ้อย่างหนึ่งก็คือทองแท้อาจจะแพ้ทองหล่อก็เป็นสิ่งที่น่าจับจ้องนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าคลัสเตอร์นี้นั้นมาจากคนใหญ่คนโตคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าที่ตอนนี้เต้มงคลกิจนั้นได้ออกมาแฉภาพนั้นก็ต้องจับตามองอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรส่วนประยุทธ์ก็ยังคงเคลิ้มอย่างชั่วนาตาปีโดยประยุทธ์ยิ้ม แม่นี่มันยิ้มแล้ววะเนี่ยไทยถูกจัดอันดับน่าเชื่อถือคงอันดับ A ลบเดินหน้าเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจก็ไม่ทราบว่ามันไปทำโพลนี้มาจากไหนนะครับท่านผู้ชม โดยโพลที่ว่านี้จะเป็นโพลเถื่อนหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านคงอันดับ A ลบโอ้โหแล้วถ้าเกิดสมมติประเทศนี้มันอยู่ที่ A บวกนี้โอ้พวกสิงคโปร์พวกญี่ปุ่นพวกต่างๆนานานี้จะไปถึงไหนในขณะที่ประเทศเรานั้นมีการให้ใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยต่างๆนานาสุดแท้แต่คลากระสังนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าทางอิสราเอลตอนนี้นั้นก็ได้มีมติออกมาแล้วว่าอาจที่ มีวันที่ ถอดแมสได้แล้วนั้นก็เป็นสิ่งที่ประเทศไทยนี้ค่อนข้างที่จะล่าหลังล่าช้าตามที่ท่านทั้งหลายแถลงเรียนบอกออกมาหรือเปล่าผมก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชมก็จะจับตามองหรือจะไม่จับตามองก็ได้โดยวันนี้โค้ดข่าวไว้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆทองแท้ไม่กลัวไฟหรือทองแท้แพ้ทองหล่อนั้นเราก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีหนึ่งว่าคลัสเตอร์ทองหล่อแล้วก็ที่มาบอกว่าทองแท้ไม่กลัวไฟนี่ไม่ทราบว่ามันจะจริงหรือเปล่าเพราะไอ้พวกนี้มันอาจจะเป็นพวก กวงในกะโหลกหรือเปล่านั้นก็อย่าไปพูดอย่างนั้นส่วนทำเนียบผวาจัดหลังจากที่คนขับรถของไอ้โบ โง่ไม่ใช่โบนะครับท่านผู้ชมแม่จะชอบอ่านเป็นงองูสระโอ แล้วก็เติมไม้เอกอยู่เรื่อยเลยตามันชอบฝาดโดยทำเนียบผวายกระดับห้ามสื่อแล้วก็ช่างภาพเข้าพื้นที่ หลังเจอแม่บ้านและคนขับรถติดโควิดนะครับท่านผู้ชมซึ่งคนขับรถติดโควิดที่ว่านั้นก็ไม่ทราบว่าของไอ้โบ้หรือเปล่าก็ต้องเล่นอีบีไปก่อนแล้วก็กทมเคร่งนั่งรถยนต์เกิน2คนต้องใส่สวมแมสแม้เป็นคนในครอบครัวพิธีกรผู้ประกาศข่าวด้วยนอกจากออกจากบ้านแล้วต้องสวมแมสทุกกรณีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวว่ามันจะเป็นเพราะอะไรโดยประยุทธ์ก็ยังคงทำตัวเดือดาหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านแต่ที่ทราบแน่ๆตอนนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อทำเนียบระทึกเชื้อโผล่อีก3รายคนขับไอ้โบ แล้วก็หัวหน้าแม่บ้านตำรวจก็ช่างข้ามผ่านมาไปก่อนแต่ที่แน่ๆหลังจากที่มีการที่ออกมาเรื่องโรงพยาบาลสนามนั้นตอนนี้ก็มีไอเดียสุดแสนบรรเจิดจากสสอมรัตน์โชติบมิตรกุลแนะใช้รัฐสภาอมรัตน์เสนอใช้รัฐสภาเป็นโรงพยาบาลสนามเหตุสร้างใหญ่เกินความจำเป็นแล้วก็มีที่ว่างเพียบนะครับท่านก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าแล้วก็ไม่แน่ใจแต่ต้องยืนยันก่อนว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับท่านโดยช่วงนี้มันมีแต่เรื่อง ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรมันจะฝังชิปกันอยู่เรื่อยๆเลยแต่ชิปที่ว่านั้นก็ไม่ทราบว่าจะหายไปแล้วหรือเปล่าส่วนอนุทินฟังอยู่ก็อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดฟังข่าวต่อแล้วก็ โดยวันนี้ก็โควิดก็ยังระบาดอย่างชั่วนาตาปีไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมส่วนใครที่กำลังเครียดเดินทางเข้าออกกทมหรือว่ากรุงเทพมหานครนี้ต้องกักตัว14วันหรือไม่กทมตอบแล้วโดยตอบแล้วที่ว่านี้ผู้เดินทางเข้าพื้นที่กทมขอความร่วมมือให้กักตัวเองเป็นเวลา14วันพร้อมงดไปแหล่งชุมชนและให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะครับท่านก็ได้มีแฟนคลับของช่องนัทวิวและก็ไม่ใช่ช่องนัทวิวทั้งสลิมลอดช่องทั้งอะไรทั้งหลายนั้น inbox เข้ามาถามผม โดยถามว่าขอความร่วมมือนี้ถ้าเกิดสมมติเราไม่ให้ความร่วมมือนี่มันจะเป็นอะไรหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมท่านอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือว่ามันจะพาไปปรับทัศนคติทัศนวิสัยหรือเปล่าไม่แน่ใจส่วนกรณีที่คนในพื้นที่กรุงเทพหากมีความจำเป็นต้องเดินทางไปจากต่างจังหวัดขอให้ปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัดนั้นๆด้วยเช่นกันหากยังไม่แน่ใจในมาตรการของแต่ละจังหวัดสามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ที่สาธารณทุกข์นะครับท่านอ๋อสาธารณสุขทุกจังหวัดโอ้ยแม่อ่านเป็นสาธารณทุกจังหวัดก็อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วก็เทศบาลได้เลยส่วนจะได้เลยหรือว่าเลยไปได้นี่ก็ไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้นี่มาตรการบ้าๆบอๆคอแตกนั้นออกมาอย่างมากมายก่ายกองกันแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนที่ผมกำลังจะแถลงข่าวต่อไปนี้คือออกมาตรการเข้มครับท่านโดยทำเนียบออกมาตรการเข้มขอสื่องดเข้าเริ่มวันที่28 เมษายนก็คือวันพรุ่งนี้ส่วนประยุทธ์ เห็นด้วยกับข้อเสนอโดยมีเรื่องอะไรบ้าๆบอๆคอแตกไอ้นี้มันก็จะเห็นด้วยเข้าไปเรื่อยหรือเปล่าท่านก็อย่าไปพูดอย่างนั้นครับท่านโดยหลังจากที่มีแม่บ้านแล้วก็อะไรต่างๆนานาติดเชื้อโควิดคนขับรถของไอ้โบ้แล้วก็เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงต่อสื่อมวลชนที่เข้ามาปฏิบัติงานในทำเนียบซึ่งมีลักษณะการทำงานของสื่อมวลชน ขัดแย้งต่อข้อกำหนดการเว้นระยะห่างการลุมสัมภาษณ์นอกจากนี้ยังไม่ทราบว่าสื่อมวลชนออกไปทำข่าวที่ไหนกันมาบ้างจึงเป็นความเสี่ยงของทุกคนนะครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเรียนไขเบื้องต้นส่วนเรื่องของข่าวปฏิบัติการของประยุทธ์และก็นายกกลาไม่ใช่รัฐมนตรีกลาแต่กลาที่ว่านั้นมันจะโหมหนักไปหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจโฆษกจะทำหน้าที่แทนสื่อมวลชนจะมีการถ่ายทอดสดผ่านเพจไทยคู่ฟ้ารวมถึงส่งเอกสารข่าวไลน์ให้กับกลุ่มนักข่าวอะไรต่างๆนานาว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นจะเปลี่ยนมาให้โฆษกแถลงเรียนข่าวแทนแล้วในเรื่องที่จะไปสัมภาษณ์นี้โดยถ้าเกิดไปยื่นไมค์สัมภาษณ์ประยุทธ์นั้นสวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพนะทำไมใครไม่ใส่หน้ากากฮะกูคนแรกเลยไม่ใส่หน้ากากก็โดนปรับเป็น 6,000 ไปที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นการสร้างภาพอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวตามที่ท่านทั้งหลายแถลงเรียนบอกออกมานี้ส่วนตอนนี้เหตุการณ์ของแกนนำราษฎรทั้งหลายแหล่นั้นต้องจับตามองว่าตี้พะเยาหรือว่าตี้พวลีนั้นจะถูกฝากขังหรือเปล่าและจะได้รับประกันตัวหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าอันนี้43วันสำหรับเพนกวินในการอดอาหารแล้วก็29วันลุงที่อดอาหารมาแล้วเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานทวงก่อนมีคนตายนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเรียนไขให้ทราบโดยทั่วกันโดยคืนสิทธิประกันก่อนมีคนตาย43วันของเพนกวินลุง29วันแล้วก็ฟ้า1วันที่อดข้าวประท้วงในเรือนจำกลางความเสี่ยงพรชัยผู้ต้องขังที่เพิ่งได้ประกันที่เชียงใหม่ก็ติดโควิดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้นั้นโควิดได้บุกเรือนจำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เรือนจำบางแห่งนั้นเตรียมใช้แดนไหนสักแดนหนึ่งซึ่งไม่ใช่แดนวรเวชนั้นจะทำหน้าที่เป็นโรงพยาบาลสนามให้กับเรือนจำนั้นผมก็ข้องใจเหลือเกินโดยท่านทั้งหลายก็ได้คอมเมนต์บอกออกมาโดยโควิดฟังอยู่อย่ายิ้มนะโควิดคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชม โดยมาประเทศไทยแล้วนั้นอย่าลืมไปบุกทำเนียบด้วยถ้าเกิดท่านไม่ไปทำเนียบนั้นโควิดท่านอาจที่จะเจ็บปวดเหลือเกินเลยทีเดียวเพราะว่าอาจจะไม่ได้รับการเข้าถึงจากใครบางคนหรือเปล่านั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนทั้งหลายนั้นภาวนาว่าให้มันติดตายกันไปทั้งหมดหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจส่วนที่แน่ใจตอนนี้เปิดประกาศกทมและ47จังหวัดใส่หน้ากากบทลงโทษแล้วก็ระยะเวลาบังคับใช้นะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าตอนนี้มี5จังหวัดทั้งสุราษฎร์นนทบุรีสมุทรอะไรสักอย่างสมุทรสาครสมุทรปราการด้วยนั้นก็ต้องติดตามต่อไปโดยถ้าเกิดใส่ไม่ใส่หน้ากากออกจากบ้านนั้นท่านอาจที่จะเสียเงินได้ครับท่านโดยทั้งหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าเมื่ออยู่นอกเขตสถานที่สาธารณะหรือในชุมชนซึ่งมีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทเช่นกันดังนี้โอ้ดังนี้ก็แม่โอ้เยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านก็โอ้แม่มึงเอ้ยกี่จังหวัดวันนี้ก็เรียกได้ว่าเกิดไปทุกจังหวัดเข้าไปแล้วนั่นก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวส่วนได้เฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษตอนนี้นั้นก็โดนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ฟ้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเรื่องกล่าวหาว่าลุกพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยาจากการที่ไปสอดส่องพื้นที่อะไรนั้นโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แจ้ง2ข้อหานะครับท่านผู้ชมโดยข้อหาแรกนั้น กล่าวหาว่าบุกรุกอะไรสักอย่างส่วนข้อหาที่2นั้นกล่าวหาว่าเป็นเฒ่าทารกนะครับท่านผู้ชมแต่เฒ่าทารกที่ว่านี้ไม่ใช่เจ้าของท่าเดินเต้นนกเอี้ยงนะครับท่านอันนั้นมันก็แก่แล้วแต่ว่าอันนั้นมันค่อนข้างยิ่งกว่าทารกหรือเปล่าท่านก็อย่าไปพูดแบบนั้นก็ต้องจับตามองว่าเฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษนั้นมันจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยเทปนี้ออกมาเร็วเป็นพิเศษหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจจะแน่ใจตอนนี้เพราะฝนเริ่มจะตกแล้วขอเวลาไปเก็บค่าผ้าก่อนครับท่านหากมีสถานการณ์อะไรเดี๋ยวจะมาจัดแจงแถลงข่าวอีกครั้งจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมใส่หน้ากากครับท่าน